ก็จิตใจมันเป็นอย่างนี้จะเป็นยังไง
ข้าอยากให้เจ้าลงไปก่อน
ก็ต้องใจเย็นๆหน่อยสิเรากำลังกำลังถวายอยู่
ข้าอยากให้
อันนี้ก็ลูกหลานเหมือนกันอ่ะ
ข้ารู้
ท่านก็ใจเย็นๆหน่อยสิ
เออเจ้าลงไปเดี๋ยวนี้เลย
ไม่ลงลงทำไม
โอ้ยอำมาตย์ข้าเอ้ย
อำมาตย์อยู่ที่ไหนท่านอำมาตย์
อยู่ที่ไหนจับมันไปเดี๋ยวนี้ ข้าสั่งแล้ว ให้เจ้าหยุด ทำไมเจ้าถึงขัดคำข้า เออ
ไม่รู้เรื่อง
มนุษย์นี่บาปหนาจริงหนอ
เฮ้ย พวกมึงต้องรีบออกไปเดี๋ยวนี้นะ
กูสั่งแล้วทำไมไม่ไป
มึงจะไปหรือไม่ไป
แล้วไปทำไม
เออ
มึงจะไปหรือไม่ไป
ถีบมันเลย
เชิญเลย
ถีบมันออกเดี๋ยวนี้
เอาเจ้าหน้าที่ สั่งสั่งตำรวจเข้ามาเลย
อืม
มาบุกรุกสถานที่เราเนี่ย
มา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 เยอะ
โทรตำรวจมา
โทรตำรวจมา
ไม่ต้องเลยค่ะไม่ต้องเลยเพราะว่าท่านย่ามาแล้ว
ๆมา มาเยอะๆจะได้รู้
ท่านย่า
เราเจ้าหน้าที่ตรงนี้ให้เกียรติกันมั่งสิครับ
อะไรหลายสิ่งหลายๆอย่าง
รู้แล้วค่ะ
เราไม่ได้มาธรรมดา
เออเรารู้
เราเป็นผู้ทำพิธี ถวายท่านปู่ท่านย่าถ้าท่านเป็นย่าเป็นปู่ท่านต้องรู้ตัวของเรา
เจ้าที่มันอยู่ไส
ท่านก็รู้ผมว่าผมเป็นอยู่ณสถานตรงนี้จะมาไล่ผมไปไหนล่ะครับ
รู้ รู้ข้ารู้
แล้วจะไล่ผมไปไหน
ข้าอยากให้เจ้าหยุดก่อนไง
ให้ท่านหยุดก่อนเวลาสั่งก็ให้หยุดหยุดก็ต้องหยุด
หยุดก่อนท่านหยุดก่อน
เอาแล้วก็ทำพิธีอยู่ครับ
รู้
โอ้ย
ข้ามาข้าก็รู้กำลังทำ
ทำไม
จะมาไล่
พิธี
เป็นอย่างนี้
ผมทำไม
ไม่ได้ไล่ขอให้
เป็นหน้าที่ของ
ในวังของข้า
ท่านหยุด
ผมครับเป็นหน้าที่ของ
ทำไมถึงแปดเปื้อน
เพียง
ผม
อย่างนี
ฟังท่านก่อน้
เออแล้วโทรตำรวจมาด้วย
โอ้
เอาเชิญ
ถ้าพูดกันไม่รู้เรื่อง
ย ทำไมถึงเป็นอย่างนี้อ๋อ
ผมเป็นเจ้าหน้าที่ตรงนี้ผมมีหน้าที่ทำอย่างนี้
โอ้ยปู่ย่าเอ้
จะมาไล่ผมทำไม
ย
ขอสั่ง ให้ท่านหยุดหน่อยครับ
ต้องใจเย็นๆทุกคนสิครับ
แล้วใครเป็นคนโวยวายก่อนเมื่อสั่งให้หยุดเราก็ต้องหยุด
เอาแล้วใครเป็นคนโวยวายก่อนครับผมไม่ได้โวยวายนะครับ
ขอร้องเถิดเจ้าค่ะ
ผมกำลังทำพิธีอยู่
ขอร้องขอร้อง
ขอร้องเถิดเจ้าค่ะใจเย็นนะ
เออขอร้องผมก็ไม่ว่า
ขอร้องเออหยุดก่อน
แต่อย่ามาสั่งผมไม่ไปโน่นไปนี่ไม่ได้
ค่ะเจ้าค่ะรู้แล้วเจ้าค่ะ
เพราะมันเป็นหน้าที่ของผม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวท่านก็รู้เดี๋ยวท่านก็รู้
นั่งลงนะคะ
ผมรู้ตั้งนานแล้วครับผมรู้ตั้งนานแล้ว
เออ
ขอให้
เดี๋ยวท่านรู้
ขอให้
อ๋อ
ก็ท่านรู้
ย่านั่งก่อนนะคะ
ผมรู้ตั้งนานแล้ว
อืม
ใจเย็นเจ้าค่ะใจเย็นเจ้าค่ะ
ผมอยู่ที่นี่สองพันห้าร้อยเก้านะครับ
ค่ะ
มาสร้างสรรค์ทั้งหมดเนี่ย ที่คุณนั่นแหะไม่รู้ว่าผมคือใคร อ่าผมเป็นผู้สร้างสรรค์ขึ้นมาทั้งหมดครับ
รู้ ข้ารู้
แล้วมาไล่ผมทำไมอ่ะ
ข้ารู้
ก็เจ้ามาใช้กรรมข้านี่ไง
ท่านจะเข้ามาไหว้มากราบเราเป็นลูกหลานทั้งหมดเราไม่ได้เป็นผู้ใดเราเป็นลูกหลานทั้งหมด เป็นกายร่างสังขารของท่านปู่ท่านย่าก็จริงผมไม่ได้ว่า แต่ให้เกียรติกันหน่อยครับ
ทำไมไม่หยุดเรา
ให้เกียรติกันหน่อย ให้เกียรติกันหน่อยครับ
ทำให้เกียรติ
ขอเชิญท่านย่า
ค่ะให้เกียรติท่านแล้วท่านจงเงียบ
ขอร้องนะครับ อย่ามาไล่ผมไปไหนเลยครับ
ท่านจงนั่งลงซะข้าขอร้อง
เอออย่ามาไล่ผมเลยครับอย่ามาไล่ผมเลย เราเป็นลูกหลานทุกคนต้องเข้าใจซึ่งกันและกันนะครับ เออผมก็ทำพิธีเนี่ยพาลูกหลานทั้งหลายเนี่ยทำพิธีอยู่ แล้วท่านจะมาไล่ผมไปไหน
ใครสั่งให้ถีบลงใครสั่งให้ถีบลง
ผมถามว่าจะไปไล่ผมไปไหน
มันหนักเกินไปนะ
ฮะ จะมาไล่ผมไปไหน
พระเจ้ากันนั่งกาด
ก็ลงซะก่อนสิ
จะไปทางกันถีบกันลงได้ยังไงน่ะ
ก็ลงไปซะก่อน
ขออนุญาตครับท่านนั่นแหละลงไปคือหน้าที่ของผมครับท่านลงไปครับ อย่ามาไล่ผมเลยนะครับ หน้าที่ของผมนะครับ ผมอยู่ไหนผมอยู่บ้านนี้และตายผมก็จะตายอยู่กับท่านปู่นี่แหละ เพราะผมเป็นผู้สร้างสรรค์ขึ้นมารู้ทั้งหมดซะด้วยว่าใครหล่อรูปเนี่ยขึ้นมาคือตัวเรานี่แหละครับ
อ่ะก็กูรู้ไง
รู้แล้วมาไล่ทำไมอ่ะ
โอ้ย
มามาไล่ผมทำไม เรื่องอะไร
กูบอกให้มึงลงไปก่อน
ลงทำไม
ไปนั่งสติสงบสติอารมณ์ก่อน
ลงทำไมผมกำลังทำพิธีอยู่
โอ้ย
เข้าใจหรือยัง ถ้าท่านเป็นปู่เป็นย่านี่จะมาด่าผมยังไง ลูกหลานของปู่นะเนี่ยไม่ใช่คนอื่น
อืม
ท่านขึ้นมาแล้วมาด่าเอาดาวไล่ผมไปในใจผมไปไหนเนี่ย
ข้ารู้ข้าเห็น
ถ้าเห็นแล้วคุณต้องรู้ เนี่ยลูกหลานนั่งอยู่ตรงเนี้ยทำพิธีกันทั้งหมดไม่ใช่มาด่าผมอย่างนี้
อืม
เอาขจิตเข้ามาเลย โคโคจิติเข้ามาเลยและตำรวจดงเย็นมาด้วย
มาแล้ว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 
มาเร็วๆมากันเยอะๆเออกูรู้แล้วกูรู้แล้ว
อันนี้เจ้าหน้าที่นะครับ ไม่พามธรรมดานะครับ
มากันเยอะๆเลย
จะมาไล่ผมทำไม
วาง
เนี่ยลูกหลานทั้งนั้น
เออกูรู้หมด มากันเยอะๆเลย
รู้หมดก็ต้องให้เกียรติกันสิครับ ท่านจะมาด่ามาว่าผมมาไล่ผมไปไหนล่ะ
ก็ เวลาบอกให้หยุดทำไมไม่หยุดเล่า ก็หยุดให้ฟังก่อนฟังก่อนไง
ผมฟังตั้งนานแล้ว แล้วจะไม่ให้ผมทำพิธีมันจะเสร็จเหรอเนี่ย
ยังไม่เสร็จเดี๋ยวไม่บอก ตัวข้ายังไม่มา พี่ก็เข้ามาแล้ว แล้วพิธีมันจะเสร็จยังไง
มาหรือยังกิติมาหรือยัง